คลิปนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาเทียบกันหน่อยนะครับระหว่าง 3 คู่นี้ครับผมหยิบมาให้อยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ นั่นก็คือ Nova Blast 4 นะครับ Rebel V4 นะครับแล้วก็ Mach 6 3 คู่นี้ก็คือเป็นรองเท้าระดับ 5,000 บาทนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่ไม่มีแผ่นคาร์บอน ใช้โฟมชุดเดียวกันหมด ทั้ง 3 คู่เลย หมายถึงโฟมไม่มีการทำ2ชั้นนะฮะเป็นโฟมชิ้นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดเป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer นะครับ เรามาเทียบกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นจากคู่แรกนะครับ คู่นี้เป็น Nova Blast 4 นะครับ Nova Blast 4 ก็เป็น Daily Trainer นะครับ และคู่นี้เนี่ยตอนนี้เขาปรับมาให้เป็นแบบ Speed Trainer ด้วยก็คือเพิ่มความเร็วได้ด้วยนะครับ โฟมเป็น FlyteFoam Blast Plus Eco นะครับ วัสดุก็เป็น EVA บวกกับ OBC แผ่นคาร์บอนไม่มีนะครับ คู่นี้ 10 US อยู่ที่ 274 กรัมนะครับ ส้นเท้าสูง 41.5 หน้าเท้าสูง 33.5 นะครับ drop อยู่ที่ 8 ราคา 5,200 ถึง 5,700 บาทนะครับ คู่นี้ครับ Nova Blast 4 นะ หลายๆคนชอบนะครับ ถัดมานะครับ New Balance Fuel Cell Rebel V4 นะ เป็น Lightweight Training นะครับ หน้าผ้าเป็น Mesh มี Phantom Fit ด้วยนะ แล้วก็โฟมเป็น Fuel Cell นะครับ ที่ผสมระหว่าง PEBA เป็นโฟมตัวท็อป เอาวัสดุจากตัวท็อปนะ ตัว Elite นั่นแหละ แต่ผสมกับ EVA เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ น้ำหนักนะอยู่ที่ 218 กรัมในขนาด 10 US ไม่มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ ส้นเท้าสูง 30 หน้าเท้าสูง 24 drop อยู่ที่ 6 นะครับ ราคา 5,400 บาท ถัดมานะครับก็คือ Mach 6 ครับ Mach 6 Mach 6 เป็น Lightweight Training เหมือนกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 240 กรัมในขนาด 10 US ส้นเท้าสูง 37 หน้าเท้าสูง 32 ครับ drop อยู่ที่ 5 ราคา 5,990 บาทนะครับ นี่นะครับ โฟมก็เป็น EVA Super Critical EVA แต่ไม่ได้ระบุมานะครับ ก็ถ้าเทียบกันนะครับ เรื่องของความนุ่มเนี่ย ความนุ่มสบายนะ ยังไงคู่ที่เป็น Label V4 คู่นี้กินขาดที่สุดนะครับ ความนุ่มของตัวโฟม Fuel Cell เนี่ย เรารับรู้ได้อย่างชัดเจน ผมใส่คู่นี้วิ่งแล้ว โอ้โห นุ่มไปเลย นุ่มแบบ ถ้าเพื่อนๆจำได้ผมเคยทำคลิปรองเท้า support ใช่ไหม แล้วไอ้ตัว 1080 New Balance อะ Fed Foam X คู่นั้นอะก็นุ่มที่สุดเหมือนกันครับ ก็จะแตกต่างจาก 2 คู่นี้นะครับ 2 คู่นี้จะใกล้เคียงกัน ระหว่างตัว Nova Blast 4 กับ Mach 6 เนี่ยจะใกล้เคียงกัน จะแนวแบบ firm ๆหน่อย แล้วก็มีการตอบสนองที่ดีนะครับ การตอบสนองที่ดีที่สุดเนี่ยผมขออนุญาตยกให้คู่นี้เลยแล้วกันนะครับ Hoka Mach 6 Mach 6 นี่ตอบสนองดีมากๆ เด้งสู้เท้าสุดๆเลยนะ ใครที่อยากได้รองเท้าเด้งๆต้องคู่นี้ ความสูงของโฟมเมื่อกี้เราบอกกันไปแล้วเนอะ30 นะครับ 41 เนี่ยหนาสุดเลยนะ แล้วก็ Mach 6 นี่จะอยู่ที่ 37 นะครับ เพราะฉะนั้น การ support ผมว่าคู่นี้ เพราะว่าโฟมหนาสุดไง ก็ให้การ support ที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง 3 คู่ Rebel V4 Nova Blast 4 แล้วก็ Mark 6 นะครับ ส่วนราคาก็บอกไปแล้วเนอะ ว่าแต่ละคู่นั้นแตกต่างกันอย่างไรบ้างใน range ระดับ 5,000 บาท ถ้าเพื่อนๆชอบนุ่มนุ่มมากๆ ใส่วิ่งแบบสบายๆ easy ด้วยก็ได้นะครับ อาจจะมีซ้อม tempo บ้างนะครับ ก็แนะนำคู่นี้เลย Rebel V4 นะแต่ถ้าเกิดอยากจะเอาไปซ้อม tempo หน่อยทำความเร็ว interval ได้หน่อยนะ ผมว่า Mark 6 อะคุ้มสุด นะ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกอยากได้แบบตรงกลางอ่ะ เอาวิ่งยาวได้ ซ้อมเร็วก็ได้นะ เอากลางๆ ราคาก็ประมาณหนึ่ง 5,200 อย่างเงี้ย นี่ไง Nova Blast 4 นะครับ น่าจะเป็นคำตอบของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเลือกคู่ไหนชอบคู่ไหน ถ้าชอบดีไซน์ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครชอบ บางคนอาจจะแบบว่ายังไงผมก็ชอบ New Balance ครับ เพราะดีไซน์สวยนะอันนี้ ก็ไม่ต้องปฏิเสธหรอกครับ ซื้อไปเถอะครับ <laughs> ง่ายสุดแล้ว โอเค ก็คลิปนี้นะครับกับการเปรียบเทียบ Rebel V4 นะครับNova Blast รุ่นที่ 4 นะครับ แล้วก็ Hoka Mark 6 จบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ 3 คู่นี้ ชอบคู่นี้ไหม หรือชอบคู่นี้ หรือชอบคู่นี้ ก็บอกกันมาก็แล้วกันนะครับผม วันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ